สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้น Galaxy Flip นะฮะเอ้ย Galaxy Z Fold ไฟว์ นะครับผมก็ตอนนี้นะครับทางแอปนะครับ True ID นะครับ แจกมือถือทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ เครือข่ายของ True นะครับ สามารถที่จะมาลุ้นนะครับมือถือได้นะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับเขาจะแจกทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะเสาร์หนึ่งเครื่องอาทิตย์หนึ่งเครื่องนะครับ ก็เป็นแบบ free gift นะครับ อาทิตย์นี้จะฟรีนะครับ Samsung Galaxy Z Fold ไฟว์ นะครับ มูลค่า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหกสิงหานี้รับสิทธิ์เลยนะครับผมก็ขั้นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือก็ไปสมัครใครยังไม่มีก็คือไปต้องไปโหลด True ID นะ แล้วก็เข้าไปในระบบนะครับ ก็กรอก หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะฮะ แล้วก็สร้างเหมือนพวก password อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพอเข้ามาแล้วมันจะบอกว่าเรามีกี่ point เราจะเป็น True ID ของเราเนี่ย เป็นบัญชีเนี้ยเป็นชื่อเราแล้วก็เป็นหมายเลขของเราอย่างนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมา everyday free beach นะครับผม อ่าต่อไปนะฮะเราก็มาเลือกนะครับผมก็จะมี สอง ตัวนะครับ ตอนนี้ของอ่า True นะครับ ID นะฮะเขาแจกเขาแจกทอง ห้า บาท เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะพามาลุ้นอ่ามือถือก่อนนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมี everyday free อ่า everyday free อ่า bites bites นะฮะ bis อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ขอโทษด้วยถ้าอ่านผิดนะครับ ก็พอมาถึงตรงนี้นะครับจะขึ้นมาเลยนะครับ รูปมือถือนะฮะ free gift อาทิตย์นี้ฟรีนะฮะให้เรากดเข้าไปนะครับป้าบนะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาเลยว่าแจกฟรี Samsung Galaxy Z Fold ไฟว์ นะครับ แล้วก็ thank you for join us ก็แปลว่าขอบคุณที่ร่วมกับเรานะครับ แปลว่าพอกดเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ กดปุ๊บคือได้ได้ได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นเลยนะครับผมก็ สามารถถ้าใครอ่ะอันนี้คือเหมือนเราได้หนึ่งสิทธิ์นะ เราไม่รู้ว่าเรากดเข้ามาเนี่ยเป็นระดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะลุ้นอีกหนึ่งสิทธิ์ เราสามารถใช้หนึ่ง two point นะครับ กดปุ่มสีแดง use one two point to pay more แปลว่าสามารถใช้หนึ่งสิทธิ์ใช้หนึ่ง point นะครับ เพื่อแลกกับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะครับ ก็คือลุ้นได้เฉพาะวันนี้นะ วันอาทิตย์อย่างเงี้ยวันเดียวนะครับ ก็คือว่าเขาจะแจกมือถือหนึ่งรางวัลนะครับลูกค้ากดร่วมสนุกของรายการประจำวันตามระดับที่ หนึ่งแสนห้าหมื่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ นะครับ ก็คือ ในในประเทศนี้นะ <laughs> มีกี่เบอร์ไม่รู้นะครับอ่ามีกี่บัญชีไม่รู้นะครับของของอ่า True นะครับ แต่ว่าผู้ที่จะมาร่วมกดวันนี้กดกดเหมือนเฮียที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่ คนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออถ้ามันถึงนะครับหรือว่าเกินไปแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้คือเวลานี้อาจจะเกินไปแล้วเฮียก็ไม่ได้สิทธิ์นะฮะคือได้แค่แค่หนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ถึงเนี่ย เฮียอาจถ้าเฮียเป็นคนกดคนที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่ นะเฮียจะได้มือถือนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับดวงมันเกี่ยวกับจังหวะโอกาสเลยอะไรเงี้ยอาจจะเกี่ยวกับดวงด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลำดับที่มันเกินมันห่างไกลๆมากๆอย่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ย ก็ อาจจะต้องดึกๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดระดับที่ต้นๆอาจจะกดแต่เช้าอะไรเงี้ยอาจจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เฮียก็ไม่รู้หรอกนะว่าตอนนี้มันถึงระดับที่เท่าไหร่แล้วดังนั้นก็กดมาให้ดูเฉยๆนะครับเอ่อแล้วก็คนที่สนใจได้มาดูคลิปนี้ก็จะได้มากดช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยสี่ นะครับผมหรือว่ามากกว่านี้ขึ้นไปนะครับแล้วเขาก็จะประกาศชื่อโชคโชคดีทุกวันนะครับที่แอป True อ่า U I ทู ไอ ดี นะครับผมรูปกดรูปโทรโข่งนะครับผมก็จะดูว่ามีผู้โชคดีคนไหนบ้างนะครับโอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไป กดนะครับ ลุ้นนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นวันจันทร์อะไรพวกนี้เขาจะแจกเป็นพวกทองหนึ่งกรัมนะวงเล็บหนึ่งกรัมนะครับเขาไม่ได้แจกเยอะนะเขาแจกแค่หนึ่งกรัมประมาณ อ่า สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็คือแจกทุกวันเนาะเราไม่ได้เสียอะไรเราก็สามารถกดไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกเสาร์อาทิตย์อ่ะอย่างอาทิตย์ที่สิบสองเนี่ยนะครับวันแม่เนี่ยเขาจะแจก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะเออนะครับก็พวกจันทร์ถึงเอ่อจันทร์ถึงศุกร์เขาจะแจกแค่ทองหนึ่งกรัมนะแต่เสาร์อาทิตย์เขาจะแจก มือถือนะครับฉะนั้นใครอยากได้มือถือนะครับแล้วก็ใช้ เครือข่ายของ True นะครับมาลุ้นกันนะครับผมโอเค มือถือผ่านไปแล้วนะครับต่อไปพาเฮียจะพาไปลุ้นทองห้าบาทนะครับเขาแจกนะครับอ่าเดี๋ยวเฮียพาไปดูแล้วกันกดลุ้นทองเลยนะครับตรงนี้นะฮะมันจะมีเมนูลุ้นทองนะครับเราก็จะเขามาก็จะโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ย มันต้องใช้ True Point นะถึงจะลุ้นได้นะครับก็เอ่อตัวที่มันไม่ใช่ True เอ่อใครที่ไม่มี True Point ก็คือไม่มีสิทธิ์นะครับไม่ใช่ว่ากดลุ้นแล้วได้โอเคมาถึงละมันจะขึ้นมาใช้อ่าเก้า True Point นะครับลุ้นทองคำแท่งห้าบาทมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น สามร้อยเจ็ด บาทนะครับณวันที่เขา ทูทางทูซื้อทองนะฮะเพราะ ห้า บาทเนี่ยเขาซื้อมา หนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็จะต้องใช้ เก้า True Point นะครับแลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้นทองคำแท่ง ห้า บาท ครับเขาแจกหนึ่งรางวัลสำหรับใครที่ไม่รู้จะใช้แต้ม True ไว้ทำอะไร ไม่รู้ไปแลกของหรือว่าไม่ได้ไปค่อยไปแลกของไม่ได้ไปกิน True Coffee หรือว่าอะไรทั้งไม่ได้ใช้แลกเน็ตเอามาแลกทองดีกว่านะครับโอเคทำยังไงนะพอเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็สมมุติเรามี เก้า คะแนนนะพอดีนะครับ เราก็กดไปเลยนะฮะอ่ารีอ่า redeem นะครับผมก็ redeem นะครับ ก็ลองกดเข้าไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ก็อ่าพิเศษนะครับ สิทธิพิเศษที่ หนึ่ง ลูกค้า True ใช้ เก้า point คะแนน แลก หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นนะครับ ก็จะถึงวันที่ร่วมกิจกรรมระยะร่วมกิจกรรมก็คือวันที่สิบถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมสิงหาปีนี้เดือนหน้าก็กรกฎานะครับ ยังมีเวลาร่วมสนุกอยู่นะครับ ถึงวันถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ เขาจะตัดชิ้นส่วนนะครับ พอใครที่มาแลกแล้วเขาจะจัดตัดชิ้นส่วนนำมาจับฉลากนะครับ ประกาศทางโชคดีทาง Facebook True นะครับเขาแจกแค่หนึ่งรางวัลนะทอง ห้า บาทนะครับ ก็ระยะเวลานะครับร่วมแต่ระยะเวลาในในการจับ จับรางวัลนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับ ก็คือ แลกได้ถึงใช้เก้า True Point แลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้นเนี่ยได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อีก ห้า วันเขาจะจับฉลากขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ประกาศนะครับผม ก็จะมีใช้เก้า True Point แลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้น ใช้เก้าสิบ True Point แลกสิบห้าสิทธิ์นะครับ คือหรือว่าใช้เก้าร้อย True Point แลกหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ แต่ว่าเฮียว่าใช้เก้าร้อย True Point อ่ะแลกหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์เนี่ยคุ้มที่สุดนะครับเอ่อแต่ว่าถ้าใครมีมีแต้มเยอะๆอ่ะถึงเก้าสิบอ่ะเฮียก็ว่าแลกทีละเก้าสิบอ่ะได้ได้สิทธิ์ได้สิทธิ์เยอะพอๆกับเก้าร้อย True Point นะ เพราะว่าเอ่อ แทนที่ว่าเก้า True Point อ่ะแลกได้หนึ่งสิทธิ์ใช่ป่ะ แต่ว่าแทนที่เก้าสิบมันจะได้แค่สิบอ่ะเขาเพิ่มแถมให้อ่ะบวกโบนัสให้อ่ะให้อีกห้าสิบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราแลกทีละเก้าสิบดีกว่านะครับผม เขาซื้อทองมาในมาในวันที่ สิบเก้า พฤษภานะ ราคานี้นะครับ หนึ่ง ห้า บาท ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่า สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็เขาจะจับรางวัลนะครับที่อาคารทาวเวอร์นะครับผมใครมีเวลาว่างก็เอ่อสามารถเข้าไปดูได้เราบอกเราขอมาดูจากวิธีการฉลากหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยาเวลา สิบสี่ น.นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปลองไปสักขีพยานนะครับ เขาจะแจกเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถที่จะ แล้วเขาบริษัทก็จะติดต่อไปนะฮะไม่สามารถที่จะแลกเป็นเงินสดได้นะฮะก็คือต้องเอาเอาทองเท่านั้น แล้วก็เอ่อเอาไปขายตามร้านทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่วงเล็บนะครับ ไม่ใช่ว่าเราได้ฟรีนะ เราต้องเสียภาษีนะที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งแสน หกหมื่น นะครับผม สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับของ หนึ่งแสนหกหมื่น ถ้าประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่น เอ่อ เท่าไหร่วะ อ๋อ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สมมุติถ้าเราได้นะ สมมุติถ้าเราได้นะครับ อ่า เราจะเอาทอง ห้า บาท ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ เราจะต้องเตรียมเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น อ่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เอ้ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะต้องเสียภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารางวัลทองนะครับผม นี่นี้มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ขออนุญาตชัดเจนนะครับ ฉะนั้นเราต้องเตรียมเอาไว้เลยนะครับ หนึ่ง ถ้าสมมติ สมมตินะ ถ้าเราได้นะ รายการนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทใช่ไหม เราต้องเตรียมเงินที่จะต้องจ่ายภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ประมาณนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวเฮียลองแลกให้ดูเลยละกันนะครับ ก็กด เอ่อ redeem นะครับ ก็กดเข้าไป ยังไง ไม่ไป มันไม่ไปอ่ะ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ thank you นะครับ ขอบคุณ คุณใช้ เก้า two point แลกหนึ่งสิทธิ์ อันนี้มี มีแบบ เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะ สมมุติถ้าเราแลกเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมี เอส เอ็ม เอส เตือนว่าเราใช้ เก้า เก้า คะแนน two point นะ แลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้นทอง ห้า บาท ในกิจกรรมเลอค่าหน้าแรกนะครับ ก็ ก็ไปแล้วนะครับผม อ่ะ เก้าสิทธิ์ของเราไปแล้วนะครับ เอาล่ะ ต่อไปเราจะมาหาสิทธิ์เพิ่มนะครับ บางคน อ่า ใช้ True อยู่แล้วนะครับ เรา แต่ว่าเอามาแลกหมดแล้วอ่ะ เราอยากได้แบบแต้มเพิ่มอ่ะ ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะมีกิจกรรมที่จะได้แต้มเพิ่มนะครับ ก็ดูปั๊บรับฟรี ห้า True Point นะครับ ก็สามารถที่จะไปดูหนังนะครับ ในราย เอ่อ รายการที่เขาแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ เขา เขากำหนดไว้อะ เพื่อจะได้รับ ห้า True Point นะครับ หมุนทุกวัน ศุกร์ทุกวัน อันนี้นะฮะ แจก True Point ฟรีนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้แต้ม True Point เอามาร่วมกิจกรรม เอามาแลกทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เอ่อ สักครู่หนึ่งนะ มันค่อนข้างนานนะฮะ มือถือเฮียเก่าแล้วนะครับ ก็มาจะเข้ามา อ่า แจกทองมือถือ Samsung True Point True Money รวมกับ สิบ ล้านบาทนะครับ แล้วกดเล่นเลยนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ โอเค เสียงดังมากนะครับ โอเค เสียงดังมากนะฮะ ก็มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดหมุนตรงกลางนี้รูปหัวใจนะครับ ก็เขาบอกเขาแจกมือถือเนี่ยนะ แต่ว่าเมื่อกี้กดเข้ามาแล้วอ่ะเฮียยังโชคไม่ดีนะครับ ก็ไม่มีมือถือขึ้นมานะครับ แต่ว่ามีพวก True Point มีทองคำอะไรเงี้ยให้เลือกนะครับ เอาไม่มีด้วย โอเคครับ กดปุ๊บ เราเฮียได้หนึ่ง อ่า หนึ่งคะแนน True Point แล้วนะครับผม ก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกค้า True เท่านั้นนะครับ รับ Point ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็กดรับนะครับ ตัวนี้ก็จะเราก็จะได้หนึ่ง หนึ่งวัน เรา เราได้เล่นได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ เอ่อ จะได้ True Point ฟรีนะครับ ถ้าเราแบบหมุนนะครับ แล้วตกไปในช่อง True Point นะครับ หรือว่ามันจะมีแพ็กเกจหา True ไอ ดี ให้เราดูหนังฟรีด้วย ได้ True Money อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอย่างอื่นอาจจะเป็นแบบ เอ่อ เน็ตอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็สามารถมาหมุนได้ฟรีวันละครั้งนะครับ สำหรับใครที่ เอ่อ เข้ามาที่แอป True ไอ ดี นะฮะ ของแจกของแถมเดือนนี้เยอะมากนะครับ เน็ตฟรี สองจิก ดู True ไอ ดี นะครับ ก็อันนี้คือกดเข้าไปแล้วเฮียได้จริงๆนะ สองจิก แต่ว่าเอาไว้สำหรับดู เอ่อ เล่นแอป True ไอ ดี เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเล่นแอปอื่น หรือว่ามันโหลด คุณเปิด เอ่อ Cellular Data ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วแบบแอปอื่นมันก็โหลดใช้เน็ตเพื่อที่จะแบบรันระบบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเสียอย่างอื่นเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเฉพาะ เอ่อ กำหนดว่า เออ เราจะเล่นเฉพาะแอปนี้เท่านั้น แอป True ไอ ดี เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้เสียค่าเน็ตเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไป ไปเหมือนแบบเราเปิด เอ่อ ใช้งานอินเทอร์เน็ตน่ะ แล้วแบบไม่ได้คุ ไม่ได้แบบกำหนดว่าเฉพาะแอปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเสียแบบค่าเน็ตสำหรับ เอ่อ แอปอื่นๆที่ไม่ใช่ True ไอ ดี นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือระวังหน่อยละกันนะครับ ถ้าเฮียเจอก็คือ คือ คือเราได้แหละ สองจิกอะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบ คือมือถือเราเปิดแล้วแบบ มันจะรันเฉพาะ อ่า True ไอ ดี ใช่ไหม มันไปรันแบบอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ สิบห้า นาทีละ ก็ถือว่านานละนะครับ ก็วันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ มือถือใช้ของค่าย True นะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับ ขอให้ทุกคนได้มือถือใหม่ทุกคนนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ